Seven, eight, nine. B U S B U S B U S bus is
ฝันที่ไม่ฝัน ที่ผมฝันอยู่หรือเปล่าหยิบผมด้วยพี่ฮาร์ด ได้อยู่ด้วยกันแล้วไง
เป็นหนังสือ
อยู่ด้วยกันจนเราแก่เลยด้วย
ความตั้งใจ
แบบไอสีสันในชีวิตที่แบบพวก you ให้มามันแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเวลา I อยู่คนเดียวไม่มีอะเอออันนั้นอันนี้พูดจริงๆนะขอบคุณมากๆ
ให้เวลาปวดเลยช่วยกันมีอะไรช่วยกันแล้วไงคุยคุยกัน เพราะ bus มันมีสองคนไง
พอนะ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 
Seven, eight, nine. Because of you I shine. สวัสดีครับพวกเรา
เฝ้าอธิษฐานขอดาวให้เรื่องของเรา มันไม่มีตอนจบได้ไหม เฝ้าอธิษฐานทุกวันให้เรา